สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่างภูอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พอดีครับผมมีสินค้าใหม่มารีวิวครับ อันนี้เพิ่งรีวิววันแรกนะครับ พอดีผมใช้มาใช้มาได้สักพักหนึ่งแล้ว ใบตัดเหล็กนะครับ ใบตัดเหล็กแบบใบเลื่อยครับผม ใบนี้แบบคมครับผม ใบนี้ซื้อมาใบนี้คุ้มครับผม ซื้อทีเดียวคุ้มสมเนี่ยครับหน้างานหน้างานจริงนะครับที่ผมทำถ้าสมมุติว่าถ้าใช้ใบไฟเบอร์ตัดนะครับ ใบไฟเบอร์ตัดหน้างานนี้ก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ใบนะครับ แต่ผมซื้อใบนี้มา แปดร้อยครับผม แปดร้อย ตัดได้ งานนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมตัดให้ดูนะครับ ตัดได้ทุกอย่างครับ เหล็กไม้ ครับผม เหล็กหนานะครับ จับได้ ไม่ร้อน จับได้เลยครับ ตัดมาใหม่ๆ ไม่ได้โม้ครับผม ไม่ร้อนครับเนี่ย เหล็ก เหล็ก ไอ้สามจุดสอง สามจุดสองมิล หนาปึก เดี๋ยวดูตัดไม้นะครับ เหล็ก ซื้อมาใบนี้ใบเดียวคุ้มครับผม ดีกว่าเราต้องไปเสียเงินสี่ห้าพันต่องานนะครับ นี่ครับไม้ ครับผม นี่ครับผม นี่ แบบโคตรคมครับ ไม่ใช่คมธรรมดาครับผม ใครสนใจอยากซื้อใบเลื่อยตัดเหล็กนี่นะครับ สนใจติดต่อมาทางเพจ แล้วก็ช่อง YouTube หรือว่า Facebook ส่วนตัวผมได้เลยนะครับ ถ้าจะโทรก็เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สอง หก แปด เจ็ด หก นะครับ ช่างภูคนสร้างบ้านครับผม ขอบคุณครับ